สวัสดีจ้า ป้านกเด้อจ้ะเด้อ เจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ <laughs> วันนี้ก็พามาเข้าป่าคือเก่าจ้ะ วันนี้พามาอีกป่าหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่นะสภาพป่า ป้านกมาหลังเลิกงานจ้ะวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูเห็ดกันเนาะ ว่าจะมีไหมเนาะจ้ะเนาะวันเนี้ย เพราะว่าฝนมันก็ทิ้งช่วงไปเหมือนกันจ้ะ วันนี้ป้านกมากับลุงอ้วนเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ นี่นะ มองดูหาเห็ดผึ้งยังไม่เห็นจักดอกจ้ะ ปกติถ้ามันขึ้นมันจะเห็นแล้วจ้ะ แบบว่ามันจะโผล่ให้เราเห็นแล้วเนาะ แต่ว่าเนี่ย แบบเนี้ยมันยังไม่เห็นเลยจักดอกจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเนาะจ้ะเนาะ ข้างในอ่ะมันจะมีเห็ดเหลืองจ้ะ เจอแล้วจ้ะ นี่นะ แต่ว่าดอกน้อยๆ เนาะ เราก็เอาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ น่ะ เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อย เดี๋ยวอันไหนน้อยโพดก็ไว้ก่อนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ นี่ ดอกน้อยจ้ะ ได้ไหม กำลังโผล่เต็มเลยจ้ะ แต่ว่าน้อยนะ ดอกน้อย เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยสภาพป่า โอ้ย ดอกน้อยอีกแล้วพี่น้อง นี่นะ เห็ด นี่ ได้แบบนี้จ้ะ นี่นะ โอ้ย โอ้ย อันดอกน้อยไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ น่ะ น้อยโพดจ้ะ นี่จ้ะ เลยมาอีกหน่อยนึง นี่ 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 เห็ด โอ้ ตรงนี้เชิงดอกใหญ่จ้ะ ตรงนี้จะมีแต่เห็ดเหลืองด้วยจ้ะเด้อ เห็ดอื่นยังไม่ขึ้นเลย ถ้ามันมีเห็ดผึ้งมันจะโผล่ให้เราเห็นแล้วจ้ะ ดอกนี้เชิงใหญ่เด้อ น่ะ มีแต่ดอกน้อยๆ เนี่ย ดอกน้อยจ้ะ นี่อีก ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ นี่ก็ดอกน้อยจ้ะ นั่นน่ะ อุ้ย เอาไหม แบกแล้วก็เอาซะเถอะเนาะจ้ะเนาะ นี่น่ะ ตะมุติมิ อันหมู่นี้ไว้ก่อน น้อยโพดจ้ะ เจอเห็ดแล้วจ้ะเนี่ย ตรงนี้มันเคยขึ้นเนาะ ก็เดินตรงมาเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวๆ กิ่งไม้ กิ่งไม้ โอ้ย ไม่ค่อยหลายจ้ะ ดอกงามอยู่ โอ้ย ยุงกัดป้านก วันนี้ยุงหลายจ้ะ มีแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง นะ โอ้ย ดอกน้อยก็ไว้ก่อน นี่ นี่ ขามันได้อยู่จ้ะ หมู่นี่ได้น้อยๆ นิดๆ นี่ดอกนี้ นะ สองดอก เน่าพร้อม อะไร
เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง
นี่จ้ะ มาถึงตรงนี้มันเคยขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยดอกมัน โอ้ จะว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จ้ะ นี่นะ เป็นแบบเป็นรูๆ นะจ้ะ เนี่ย ก็เลยติดจกออกเลย อื้อหือ นั่น จุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย มันยังไม่ดอกใหญ่จ้ะ ดอกน้อยเนี่ย เดี๋ยว นี่ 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 แต่ว่าอันนี้เอาไม่ได้จ้ะ เนี่ย น้อยโพด มันอยู่กับซอกหิน โอ้ นู่นอีก เดี๋ยวป้านกไปดูก่อน ตอนที่ป้านกปีนู้นน่ะ ที่ป้านกมาเก็บอะ หลายหลายจ้ะตรงเนี้ย โอ้ ตรงนี้ดอกใหญ่ ตอนปีแรกที่ป้านกมาเก็บตรงเนี้ยจ้ะ เต็มเดิ่นนี่เลย ได้เกือบเต็มกะต่า หลังๆ มาเนี่ยไม่ค่อยเยอะ เนี่ยจ้ะ ดอกงาม เดี๋ยวๆ นู่นอีกก็เห็น เสียดาย มันขึ้นมาเยอะ นี่ได้เห็น มันจะแบบห่างๆ จ้ะ ปกติปีแรกอะ โอ้โห นี่ก็ดอกน้อยนะพี่น้อง ติดยา โอ้ย แตกซะเนาะ นี่ แตกแล้วแหละ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ จ้ะ มันจะชอบซุกตามเนี่ย กิ่งไม้ใบหญ้า เดี๋ยวๆ เด้อจ้ะ มันก็เหยียบมันเนี่ย เวลานั้นเราแบบ มองไม่ค่อยเห็นมัน ไหนอ้วน นี่ตรงนี้ก่อน โอ้ย เนี่ยจ้ะ เป็นแบบเนี้ย เอาไหมเนี่ย เดี๋ยว เชิงมุ่นจ้ะ น่ะ ได้แบบนี้ เดี๋ยว ดูสิอันนี้ นั่น เป็นแนวนี้จ้ะ โอ้ย ปวดโพด้วยนี่ นี่เอาดอกนี้ ดอกนี้เชิงใหญ่ น่ะ นั่นน่ะ มันอยู่ใต้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ มันอยู่ใต้ แต่ว่า โอ้โห พี่น้อง นี่เป็นแนวนี้จ้ะ น่ะ โอ้ย เอาไหมเนี่ย มันลาเลยเนี่ย นั่น มันจะปล่อยไว้ดี เนี่ย ตรงเนี้ยมันลาเนาะ แล้วก็ดอก อันไหนเอาได้ก็เอาแล้วกัน นี่เดี๋ยวเอาได้เนี่ย หมุ่นหมดพี่น้อง นี่ก็ใช่จ้ะพี่น้อง ไม่น่าจะเอาได้ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่จ้ะ ฝั่งนี้ เฮ้ย นี่นะ ดอกนี้ โอ้ย โอ้ย เอ้ย แตกหมด เอ้ย ทาก แหม เนี่ยจ้ะ ตัวดำน่ะ เฮ้ย เอาเลย <laughs> ร้านน่ะมันจักกะเหลี่ยมอะจ้ะ นั่นน่ะ ได้เห็นตัวมัน มันไม่ทำไมเราหรอก แต่ว่า มันนั่นแหละ พอร้านเราไปโดนตัวมันแล้วมันเจ็บ ไอ้มัน มันจักกะเหลี่ยม นี่ โอ้ย ดอกน้อย นี่เอาดอกนี้ นี่จ้ะ เห็ดมันเพิ่งจะขึ้นแบบนี้เนี่ย พี่น้อง แต่จะเห็ดแนวนี้จ้ะ นี่ไว้ก่อน น้อยๆ นิดๆ นี่ ดอกนี่ก็แหว่งจ้ะ
เห็ดเหลืองมีมา
เห็ดเหลืองมัน ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำความสะอาดจ้ะ เห็ดเหลืองหน่อย น้อยน้อยดอก ได้แต่เห็ดน้อยๆจ้ะ
Men de här från en annan skog, nu hittar vi större.
อันนี้จากตาแรก ได้แค่นี้จ้ะ เดี๋ยว มาป่านี่ นั่นน่ะ ข้างหลังป้านก เก็บ เก็บเลยนี่จ้ะเนี่ย ป้านกจะเก็บเอาเก็บเอาด้วยจ้ะเด้อ คนละ ไต อันนี้ดอกนึงเลยกัน มีแหว่งมีอะไร ดอกเห็ด บลูเบอร์รี่ก็หลายหลายจ้ะป่านี่ ขยับไป นี่จ้ะ น่ะ โอ้ยหัก นี่ เชิงหลายดอกจ้ะตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาซะเถอะ อุ้ย เดี๋ยว เราถนัด ดอกน้อยน้อยพี่น้องดูขามันเถอะ ขาหน่อย แบบ เหี่ยวอ่ะจ้ะ <laughs> แต่ก็เอาคือเก่า ข้างหลังลุงอ้วนมีอีกอ๋อมันทำปะนะลุงอ้วนเหยียบละ
ไม่
ฮะ
ไม่
แต่หน้าเรา
เห็นเห็น
ลุงอ้วนเหยียบเห็ดละ
ไม่
เหยียบแต่เห็ด
Oj, oj.
ฮะ น้อยนะ โอ้ย อันนั้นมันก็น้อยโพด
เอาไหม
มันนู่นข้างหลังนู่นอีกน่ะ จ้า
เห็น เห็น โอ้
สวยนะ นี่จุ่มนึงจ้ะ เนาะ แต่ว่าดอกน้อย อยู่ใต้เลย ดอกน้อยคือเก่า เจอตรงนี้สองสามดอกจ้ะ ดอกงาม นี่ โอ้ย นี่จ้ะ แข็งดี โอ้ย มือก็พอมือเนาะจ้ะเนาะ นั่นนี่ หักหมด อยากให้ดูบลูเบอร์รี่ต้นนี้จ้ะ นี่ เนาะ ติโถดก เอ้ย ดกดกจ้ะ ต้นอย่างน้อย นี่ นี่อีก นี่ ดก อื้อหือ เจอตรงนี้สองสามดอกจ้ะ นี่ ชอบขึ้นกับหญ้าแบบเนี้ย แล้วมันก็จะทำให้เห็ดแตก งามดีจ้ะ เนี่ย ดอกขนาดเนี้ย แซ่บจ้ะ ป้านกว่านะ ถ้ามันบานคือเวอร์ทีนะ มันไม่อร่อย มันไม่แซ่บ เนี่ยชอบขึ้นแบบหญ้า ดอกมันแข็งๆ จ้ะ แบบว่าขามันแข็งดี นี่ น้องอ้วนเก็บนะ พี่น้อง ได้แค่แบบนี้จ้ะ เจอตรงนี้สองสามดอกพี่น้อง อ้วน เนี่ย โอ้ ดอกมา ดอกนี้เชิงใหญ่นะ เห็ดผึ้งอะไรไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่ขึ้นจ้ะ น่าจะกลางๆ เดือนนั่นแหละ เห็ดผึ้งแรกอะจ้ะ กลางเดือน ป้านกว่า นี่นี่นี่อีก ถ้าเห็ดผึ้งแบบที่เยอะๆ มันจะขึ้นเดือนสิงหาจ้ะ เดือนหน้า โอ้ย มุ่นไหมเนี่ย นี่ เนี่ย มุ่นจ้ะ ดอกเนี่ย โอ้ย ไม่เอาดอกเนาะ นี่นี่นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ได้คือเก่า จากผลงานป้านกวันนี้เนาะ <laughs> ได้แต่เห็ดน้อยจ้ะนะ แต่ว่าก็พอแกงอยู่เนาะจ้ะเนาะ แกงนี่ ก็สองแกงได้อยู่ดอก ป้านกว่า เนี่ยจ้ะ มาหลังเลิกงานเด้อจ้ะเด้อวันนี้ ป้านก เดี๋ยวตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วจ้ะ 6 โมงเย็นกว่าแล้วเนาะ เนี่ย มันก็ยังสว่าง แดดยังจ้าอยู่จ้ะ นู่นตะวัน ตะวันยังสูงอยู่เนาะจ้ะเนาะ หน้าร้อน เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวกลับบ้านกันกับป้านกกันจ้ะ เย็นแล้วเนาะ นี่ป้านกทำงานเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ถ้ายังไงฝากติดตามป้านกได้เด้อจ้ะเด้อ ปีนี้ เดี๋ยวป้านกจะเก็บเห็ดให้ดูเหมือนเดิมจ้ะ ถ้ายังไงก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า